ผมต้องบอกก่อนว่าการ ollie ลง step เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตราย ขอเตือนน้องๆหนูๆทุกคนไว้เลยนะ ถ้าใครยังเล่นไม่พร้อม ผมบอกตรงนี้เลยนะว่า ไม่ได้แนะนำให้น้องๆหนูๆทุกคนไปเล่นนะครับ เราต้องมั่นใจจริง ๆ ฝึกมาในระยะหนึ่งจริง ๆ ที่สำคัญนะฮะควรที่จะใส่ safety ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด อี พี ที่ สี่สิบเก้า คุณผู้ชม ก่อนอื่นที่จะเริ่มเนื้อหาคลิปนะผมขอแก้ต่างจากคลิปที่แล้วนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมใส่ลูกยางกลับด้าน ซึ่งการที่เราจะใส่ลูกยางที่ถูกวิธีเราจะต้องใส่แบบว่าเอาด้านป้านชนกับด้านป้าน มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้รอบที่แล้วผมใส่แบบนี้น้อมรับคำผิดขอโทษทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องใน อี พี นี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับผมจะมาสอนเพื่อนๆ ollie ลง step ครับคุณผู้ชม อี พี นี้บอกตามตรงนะว่าเป็นอะไรที่เกินตัวผมมากๆก็มีแบบว่าแอบแอบฝึกๆอยู่บ้างแต่บอกตามตรงว่าไม่ได้สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมจะมาแชร์เทคนิคไว้ว่าการที่เราจะ ollie ลง step ได้เนี่ยเราต้องใช้ทักษะอะไรบ้างซึ่งผมคิดว่าทักษะที่ผมจะมาแชร์เพื่อนๆในวันนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่สามารถทำให้เพื่อนๆอ่ะมีใจที่จะ ollie ลง step ได้ง่ายขึ้นทักษะแรกที่เพื่อนๆควรจะมีนะครับนั่นก็คือการไถครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นไถช้าไถเร็วเบรกหรือว่า tic tac นะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ เนี่ย อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมเอาง่ายๆคือสามารถที่จะควบคุมสเก็ตบอร์ดได้เจออุปสรรคก็แบบเบรกได้เวลาจะต้องไปเร็วๆก็คือไถไปเร็วได้ไถไปช้าได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ทักษะที่สองนั่นก็คือเพื่อนๆจะต้องลงพื้นที่ต่างระดับให้เป็นครับวิธีการลงนั่นก็คือไถมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็กดขาหลังครับมันจะลงไปในระนาบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะฮะ วันนี้มีเด็กน้อยมานั่งดูด้วยนะครับทุกคน <laughs> เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี นะกู เอฟ ซี เขา อันเนี้ยก็ควรที่จะลงให้เป็นลงสิบครั้งก็คือต้องรอดสิบครั้งเลยนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยลงยังกระลอกกระแล่อยู่เลยลงสิบครั้งรอดสามครั้งเงี้ยแล้วจะมา ollie ลง step เลยผมยังไม่แนะนำนะมันจะอันตรายเกินไปควรที่จะฝึกลงสิบครั้งแล้วก็รอดทั้งหมดสิบครั้งนะครับและก็ควรที่จะหาสูงกว่านี้ด้วยผมแนะนำว่าควรจะอยู่สูงประมาณสักหนึ่งแผ่นนอนลงแบบเนี้ยหนึ่งแผ่นนอนนะครับสิบครั้งลงให้รอดทุกครั้งและเพื่อนๆอ่ะจะสามารถทำได้ง่ายขึ้น ทักษะที่สามนะครับผมนั่นก็คือการ ollie ครับ ollie ในที่นี้ก็หมายถึงว่าต้อง ollie ข้ามของได้ ollie ขึ้นพื้นที่ต่างระดับได้ซึ่งอันเนี้ยผมเคยสอนไว้หมดแล้วลองไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับการ ollie ก็แบบนี้ครับทุกคน back slide บาคาน่าแล้วก็โดดข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับผมการ ollie step ที่สี่นั่นคือการ ollie ลงจากพื้นที่ต่างระดับหมายถึงว่ายังไม่ต้องลงบันไดนะครับทุกคนครับให้เราฝึก ollie ลงพื้นที่ต่างระดับอย่างนี้ครับทุกคนครับนี่ อย่างเงี้ยความยากง่ายของมันอ่ะจะเริ่มคล้ายๆกับเรา ollie ลงบันไดแล้วแต่ตรงเนี้ยมันจะไม่มีระยะทางที่มันยาวนะครับผมเพราะมันคือตรงนี้ปุ๊บแล้วมันก็ลงมาถึงพื้นเลยแต่ถ้ามันเป็นบันไดอย่างเงี้ยมันจะเป็นการ ollie ในระยะยาวเราต้องใช้การปาดเยอะๆเพื่อนๆควรที่จะฝึก ollie ลงพื้นที่ต่างระดับปกติก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ เนี่ย อะไรประมาณนี้ก่อนนะครับเราจะไม่ใช่แค่กดเท้าหลังแล้วเราจะมีการย่อตัวแล้วก็กดขาหลังพร้อมกับดึงไปข้างหน้าถ้ามันจะดูแบบ smooth มากขึ้นและมันก็จะเป็นอะไรที่มัน safety ต่อร่างกายเรา ต่อไปเราก็ลองไป ollie ลง step เลยครับทุกคนครับซึ่งผมมีตัวอย่างไปดูฮะโอเคทุกคนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตัวอย่างวิธีการ ollie ลง step แบบสวยๆ clean ๆเย้ เย้ โอ้ย โคตรลอยอ่ะเนี่ยแหละครับผมตัวอย่างวิธีการ ollie ลง step แบบถูกวิธี เฮ้ โคตรสวยนั่นแหละครับคุณผู้ชมอันนั้นก็เป็นในส่วนของโปรนะครับเขามีความชำนาญในการ ollie นะครับผมเขาก็เลยทำสูงได้ทำสวยได้อะไรประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมแต่เราเป็นมือใหม่อ่ะเราก็ควรที่จะมาแบบว่าเบาๆธรรมดา basic basic ก่อนนะครับเรายังไม่ต้อง back เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนครับขั้นแรกที่เราจะต้องฝึกอ่ะนั่นก็คือการที่เรามาไวๆแล้วเราก็แค่ลองกดหลังเพื่อให้มันผ่านไปได้ก็พอครับคุณผู้ชมในกรณีที่เป็นบันไดเล็ก ๆ แบบนี้นะผมคิดว่าบันไดเล็กๆแค่นี้เรายังไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า back ollie อะไรขนาดนั้นเราสามารถที่จะมาไวๆแล้วก็กดขาหลังเพื่อให้มันผ่านไปได้และหลังจากที่เพื่อนๆลงมาสู่พื้นน่ะผมแนะนำว่าควรที่จะย่อตัวด้วยเราอย่าลงมาแล้วเรายืนแข็งทื่ออย่างนี้ ข้อเข่าเราอ่ะมันอาจจะเสื่อมได้เดี๋ยวผมลองมาไวๆแล้วก็ลองกดหลังให้ดูก่อนแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง เห็นไหมครับคุณผู้ชมอันนี้คือมันสามารถลงได้เพราะว่า step มันไม่ได้ไกลมากแต่ในกรณีที่ step แบบว่ามันไกลชิบหายเราก็ไม่สามารถที่ทำท่านี้ได้แล้วมันติดบันไดแน่นอนนะครับเราก็ต้อง ollie ลงมานะครับผมโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะทำวิธีการ ollie บ้างความยากของการ ollie ลง step เนี่ยนั่นก็คือจังหวะครับทุกคนเราไม่รู้ว่าเราจะต้อง back ตอนไหนปาดตอนไหนหรือว่าสไลด์ขาอะไรตอนไหนนะครับคุณผู้ชมครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากมันเหมือน ollie ข้ามของเลยมองว่าไอ้ step ก้อนเนี้ยมันคือสิ่งของเว้ยพอมาถึงประมาณนี้นะครับทุกคนรอหน้ามาถึงประมาณนี้เพื่อนๆก็ back แล้วก็ดึงขาข้ามไป แล้วก็ลงสองข้างพร้อมกันเหมือน ollie ข้ามของทุกประการเลยเว้ยแต่แค่ตอนที่เราลงไปแล้วอะเราต้องย่อเข่าเพื่อซับแรงกระแทกครับส่วนเวลาที่เราลอยมาอย่างเงี้ยแล้วถ้าแผ่นมันหลุดจากเท้าอะเราก็ต้องถีบแผ่นทิ้งกลางอากาศเลยไม่เช่นนั้นอะแผ่นอะมันจะดึงพาเพื่อนๆอะไปขาพลิกได้นะครับคุณผู้ชมเราควรที่จะป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการ ollie แบบว่า back ไม่ถูกจังหวะไหมมันจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็คือในกรณีที่เฮ้ยไม่รู้ว่าจะแป๊กตอนไหนมันก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบเมื่อกี้ได้แล้วเดี๋ยวดูในกรณีที่ถ้าเราแป๊กก่อนล่ะมันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับผมไม่กล้าทำให้ดูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าทำให้ดูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะแผ่นมันจะมาอย่างนี้ไปหมด กูหัวทิ่มแน่เมื่อทักษะทั้งหมดเราพร้อมแล้วใจเรามาแล้วเราก็ลอง ollie ลง step กันเลยไป เป็นไงกันบ้างครับ ollie ลง step ผมบอกตรงว่าฝึกท่านี้ได้ไม่ถึงเดือนประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นในลักษณะประมาณนั้นเลยนะฮะแต่ว่ามีพื้นฐานดีนั่นคือถ่ายได้ ollie ได้อะไรได้มันก็เลยทำให้ผมมาสามารถที่ทำได้เร็วในส่วนของพี่ดาบอันนั้นเขาเล่นมานะครับผม สี่ห้า ปี หกเจ็ด ปีอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาเลยทำได้สวยกว่าซึ่งก็แน่นอนครับยิ่งเราเล่นมานานเราฝึกมาเยอะๆเราก็จะทำได้สวยแล้วก็เนียนไปเองนะครับผมผมก็ขอให้สองตัวอย่างนี้เป็นในกรณีเปรียบเทียบนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องคิดกันมากนะโอ้ยทำมาตั้งนานแล้วเล่นไม่ได้ทีนะครับผมเขาต้องเล่นกันเป็นปีนะครับทุกคนถึงจะสามารถที่จะทำได้สวยเนียนแบบนั้นนะครับแต่ก็ต้องขอเตือนไว้เหมือนเดิมนะว่าท่านี้ควรจะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับทุกคนครับเราควรที่จะมีเพื่อนมีพ่อแม่หรือว่ามีปู่ย่านาอาคอย save เราด้วยนะครับผมอย่าไปฝึกเองคนเดียวนะอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับผมโอเคก็เหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์กลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด ที เจ เอส และสุดท้ายถ้าใครสนใจกางเกงสวยๆแบบนี้ก็ต้องร้านนี้เลยส่ง ดอท เอ็ม พี underscore official นะจ๊ะเป็นร้านใน IG ร้านของผมคุณเมย์ก็เข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ถาจอห์นสันขอลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่ดาบขอขอขอรอบได้ป่ะ
อะไร
เนี่ย ollie ปุ้ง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 สี่ step นะ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเหรอ
ไม่ไม่
เฮ้ย
มันเนียนนะเนี่ย
เอ้ยง่ายไปง่ายไป เย้
ทำอะไร เที่ยวมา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 เที่ยว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการ ollie ลง step แบบว่าสวยๆ clean ๆเนียนๆไหม
หมา หมาออก
ไอ้เหี้ย กลัวเหยียบมันเลย
อย่าหมา
อะไรวะ